สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราลงใต้สุดนะคะ จะพาทุกคนนะคะไปเที่ยว ทางใต้อิตาลีใต้สุดนะคะ เขาบอกว่าน้ำมันใสสะอาดนะคะ วานนานแล้วที่ไม่ได้ไป ตอนนี้เรากำลังกำลังไปกับครอบครัวนะคะ ครอบครัวของแฟน นี่น้องชายแล้วก็คุณย่านะคะ วันนี้เรารถไปสองคัน ลงใต้ไปนอนที่ Calabria นะคะสองไอหนึ่งอาทิตย์นะคะเจ็ดวัน นี่ค่ะ ระหว่างทางก็เลยเห็นวิวสวยๆนะคะ ทางใต้นะคะก็จะมีแต่ภูเขาล้อมรอบแล้วก็ทะเลทั้งนั้นเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนยิ่งใต้สุดยิ่งน้ำสวย นี่ค่ะ บรรยากาศภูเขาล้อมรอบ แบบนี้เลย สวยเนาะคล้ายๆทางเหนือของเมืองไทยเราไหมคะ นี่ระหว่างทางนะคะ อากาศร้อนค่ะทุกคน อากาศร้อนมากเลย เพราะว่าเข้า summer แล้วนะคะ นี่ระหว่างทางของเรา เรามาช่วงวันเสาร์นะคะ รถติดมากๆเลย ที่นี่ตามคุณลุงไปเลย น้องชายของแฟนหวานนะคะ นี่เราก็ตามกันไป ก่อนที่เราจะถึงทะเลนะคะ เราก็จะมาแวะดูต้นไม้ใหญ่นะคะ สี่ร้อย ปี ของทางใต้อิตาลีนะคะ นี่เมือง นี้นะคะ ทุกคนดูบรรยากาศเย็นสบายมากเลย เดี๋ยววันพาทุกคนนะคะ เดินขึ้นไปดูค่ะ นี่ระหว่างทาง เหมือนกับทางวานไปนามากเลย ไปทำสวนทำนา นี่ทางเหมือนบ้านเราเลย เหมือนทางอีสาน เหมือนต่างจังหวัดบ้านเราเลยค่ะ นี่ ครอบครัวของเรานะคะ แต่ถ้าอยู่ตรงป่าไม้นะคะ ก็จะอากาศเย็นหน่อย ตรงนี้นะคะ ก็อากาศเย็นหน่อย เพราะว่ามีป่าเยอะ เย็นสบายเลยค่ะ มีพุนป่า มีของป่า หมักเล็บแมวก็เยอะพี่น้อง เยอะมากเลย ดู เป็นตาเอาเปลมา ปูนอนเนาะพี่น้องเนาะ ดู มาแขวนเปลไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็มานอนเล่นอ่านหนังสือตรงนี้นะคะ บรรยากาศเลิศเลย เห็นคุณย่าแล้วก็ทุกคนเดินไปก่อนนะคะ วันก็เลยทำคลิปอยู่ข้างหลัง ทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนดูด้วยบรรยากาศทางตอนใต้สุดของอิตาลีนะคะ เมือง Calabria นะคะ ทุกคน วันขับพวกเรานะคะ ขับรถมาก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ นี่ วันเห็นผักอยู่ตรงข้างทางเหมือนผักบ้านเราเลย คุณย่าอยากดื่มน้ำมีน้ำให้ดื่มด้วย นี่ทางเข้าไปนะคะ เราเสียค่าชมต้นไม้ยักษ์นะคะ ก็คนละสี่ยูโร นี่ คนนักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็จะมาแวะ คนที่มาจากทางเหนือนะคะ เขาก็จะมาแวะตรงนี้ก่อนที่จะไปลงทะเลนะคะ นี่บรรยากาศค่ะทุกคน นำภาพบรรยากาศทุกคนนะให้ทุกคนนะคะ ดู นี่ต้นไม้ยักษ์ ต้นไม้ใหญ่มากๆเลย ที่เขาบอกนะคะว่าต้นไม้นี่ก็สี่ร้อยกว่าปีนะคะ ทุกคนค่ะ เขาจะมีทางเดินให้เราชมแบบนี้นะคะ เดินดูตาม เหมือนเขาจะทำสะพานนะคะ ทางเดินให้เราเดินเข้าไปชมนะคะ แต่เข้าอเมซอนเลยค่ะทุกคน เดินไปชมป่า ดูต้นใหญ่ขนาดไหน บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ข้างใน มันจะเป็นสวนแบบนี้เลยค่ะ มันจะเป็นสวนป่าแบบนี้เลย มีแต่ต้นไม้ต้นสวยๆสูงๆทั้งนั้นเลย อากาศร่มรื่นดีมาก วันเจอเห็ดด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ดูทาง ทางขึ้นทางลงนะคะ ทางมันขรุขระ คุณย่าแกก็เดินได้ครึ่งทางนะคะ นี่แต่เขาทำทางให้เราเดินดีนะคะนี่ แข็งแรง ไม้แข็งแรงดี เดินชมเสียงนกเสียงจิ้งหรีดค่ะทุกคนค่ะ ดูบรรยากาศ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลย ดูใหญ่หรือไม่ใหญ่ดูคุณย่า กับหลาน
Sì.
เนี่ยดู เดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เดินชมไปด้วยกัน
No, no, ti, io ti
Arriva fino al cielo, guarda.
อืม Perché piove? Sia. Sì. Io sono così.
È alta trentotto metri.
Lolo ha detto quanti anni ha questo alberi?
Quattro secoli, quattrocento.
Quattrocento. Oh.
Quattrocento anni. Hai visto questo qua che fa così?
Ehi.
Ecco, io pure grosso, amore.
Bellissimo questo, guarda che cortile.
È pure grande quello, eh. Bello.
Bellissimo. Ma che ti faccio una foto?
Facci una foto, dici. Pesce, facciamo i giganti.
Eh, secondo me Francesco hai ragione, qua si vede in fotografia.
Giriamo. Giri, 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 giri.
โอเคค่ะ เราดูครบแล้วนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีเดินอยู่ข้างในนะคะ ตอนนี้ก็เดินกลับค่ะ เราลงทะเลกันค่ะทุกคน เดี๋ยวว่าเราจะไปพักตรงไหนที่ไหนนะคะ เดี๋ยวอัปเดตอีกครั้งค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็จบไปกับบรรยากาศ พาทุกคนนะคะเที่ยว รอบมาไอเข้าป่านะคะทุกคน อันนี้ก็คือเหมือนข้าวเนาะ เหมือนเขาปลูกข้าวไร่ข้าวเราเลย
Gigante della montagna.
ธัญพืชนะคะ ที่เขาปลูกไอ้ตรงนี้ นี่กรานโนนะคะทุกคนค่ะ No, io non ho sentito niente.
Silvana, guarda chi passa.
Mm.
Cacca?
Paura, caca, ho paura noi o no?
No, no.
No.
Guarda il cane che gli sta dietro.
Mm.
Hai visto il cane come sta attento?
Mm.